โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับก็คือสภาวะที่ข้อหัวเข่ามีความเสื่อมสภาพลงไปทำให้เนื้อเยื่อรอบๆเข่านะครับผิวกระดูกอ่อนรวมถึงผิวข้อหัวเข่าทำงานได้น้อยลงทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานของข้อหัวเข่าลดน้อยลงครับ ส่วนใหญ่นะครับสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับมีอยู่สองสาเหตุคือ หนึ่ง มีสาเหตุนำมาก่อนเช่นการเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาการเกิดการบาดเจ็บต่อบริเวณรอบๆข้อหัวเข่านะครับการติดเชื้อและโรคของข้อหัวเข่าเรื้อรังนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทราบสาเหตุนำมาก่อนซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะไม่ทราบสาเหตุนำมาก่อนครับ พูดถึงโดยทั่วไปนะครับคนทั่วๆไปแล้วมีโอกาสที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้พอๆกันนะครับยกเว้นคนที่มีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าเช่นเคยเป็นอุบัติเหตุบริเวณรอบๆข้อหัวเข่าเคยบาดเจ็บจากการเล่นกีฬามีเอ็นเข่าบาดเจ็บนะครับหรือคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆเช่น บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบสาม กิโลกรัมต่อตารางเมตรคนที่มีท่าทางการทำงานที่ต้องใช้ข้อเข่ามากๆเช่นนั่งยองๆพับเพียบขัดสมาธิคุกเข่าก็จะมีโอกาสเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากกว่าคนทั่วไปครับ ส่วนใหญ่นะครับอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมก็จะมีลักษณะที่สำคัญอยู่สองอย่างข้อแรกคือข้อเข่ายึดติดนะครับทำให้เวลาที่จะลุกจากเก้าอี้การเดินหรือขยับเคลื่อนไหวเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ทันทีนะครับต้องมีการปรับขาปรับเข่านิดนึงก่อนส่วนข้อที่สองคือลักษณะการปวดอยู่สม่ำเสมอนะครับในลักษณะการท่าทางใช้ชีวิตประจำวันเช่นการเดินขึ้นลงบันไดการใช้ชีวิตประจำวันก็จะเป็นลักษณะที่เจอได้บ่อยครับ โอกาสที่ผู้ป่วยจะเป็นข้อเข่าเสื่อมจากการเล่นกีฬานะครับมักจะเป็นกีฬาประเภทที่มีการกระทบกระแทกเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลสเก็ตสกี ชกมวยนะครับซึ่งลักษณะจะมีการกระแทกของหัวเข่าทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือทำให้เอ็นรอบๆหัวเข่าเกิดความไม่มั่นคงทำให้หัวเข่าต้องทำงานหนักและเกิดข้อเข่าเสื่อมตามมาในภายหลังได้ครับ หากมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะครับก็สามารถมาปรึกษาหมอได้ที่แผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลมหาชัยสองครับ